เข้าใจบ่ เข้าใจบ่อีน้อง
ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็มาเสียบดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ วันนี้วันพระก็ไปถวายพระนะคะ นี่แหละค่ะ คือขันหมากเบ็ง ครั้งแรกที่พี่ทำนะคะ พี่ริดาทำนะคะ อาจารย์อยู่ใกล้ๆค่ะ อาจารย์เขาไม่อยากออกทีวีก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เอาให้เห็นข้างๆพอ เอาเห็นไหมก้มแล้ว <laughs> อาจารย์ต้องมาช่วยเสียบดอกไม้นะคะ <laughs> นี่คือ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ เนี่ยค่ะ วันนี้วันพระเราก็ไปถวายพระกันเลยนะคะ นี่ เราก็ดัดแปลงไปเนาะ เอาวัสดุของนอร์เวย์เนี่ยค่ะ เป็นผ้าแล้วก็เป็นกระดาษเหมือนที่พี่บอกไปตอนแรกนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็ยอดมันก็เอามาเสียบนะคะ เสียบดอกพุด ดอกพุดก็เป็นซื้อมาจากเมืองไทยนะ สั่งมา ดอกพุดแล้วก็ดอกดาวเรืองนะคะ แล้วก็ดอกรักนะคะ ข้างบน เห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ สวยไหม ครั้งแรกนะคะ พี่ทำอาจจะไม่เท่ากันสักหน่อย เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของพี่นะคะ อันนึงยาว อันนึงสั้นก็ไม่เป็นไรเนาะ เนาะ ก็มาดูกัน <laughs> ก็พอได้ถวายพระเนาะ อันนึงยาวกับอันนึงสั้น มันเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ทำขันหมากเบ็ง ถวายบูชาหน้าพระ หิ้งพระ เสร็จแล้วเราก็ไปถวาย เสร็จแล้วก็ นี่คือชุด จะไปไหว้พระนะคะ วันนี้วันพระ ก็อนุโมทนาบุญกับพี่ริดาไปด้วยนะคะ กับอาจารย์ของพี่ริดาด้วยนะคะ ให้เห็นแวบๆ เอ้า สวย
สวยเลย ผมอยู่คนนี้
ขอบคุณนะคะ มาติดตามกัน ใครชอบขันหมากเบ็งของพี่ริดา วัสดุจากนอร์เวย์ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ